อัปเดตข้อมูลข่าวสารค่ะคุณผู้ชมสำหรับการประกาศให้คนที่ลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านไม่ผ่านทราบผลแน่นอน ในการรับสิทธิ์พร้อมกันทั่วประเทศ วันศุกร์ที่ 21 ตุลาคม 2565 นี้ ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันค่ะ รวมไปถึงกระทรวงการคลังมีการขยายระยะเวลาในการลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมไปถึงการแก้ไขเอกสารออกไปอีกนะคะทำให้พี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนไม่สมบูรณ์สามารถลงทะเบียนเพิ่มเติมแล้วก็แก้ไขข้อมูลได้ และพร้อมที่จะเปิดสิทธิ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยค่ะคุณผู้ชม อีกหนึ่งเรื่องก็คือการรับเงินของคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ทั่วประเทศ 77 จังหวัดเหนืออีสานกลางใต้กางกระเป๋ารอการโอนเงินเลยค่ะ จ่ายจริงโอนจริงแน่นอน 100% สำหรับการจ่ายเงินเยียวยาครั้งนี้รับสูงสุดถึง 3,000 บาท ติดตามข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารถึง 2 เรื่องแล้วก็เป็นข่าวดีให้กับพี่น้องประชาชน เรื่องแรกที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือ ในเรื่องของการลงทะเบียนขอรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี 2565 ล่าสุดค่ะจะมีการประกาศรอบใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันที่ 21 ตุลาคม 2565 นี้สำหรับคนที่ลงทะเบียนไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์ ลงทะเบียนสมบูรณ์หรือว่าลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ตรวจสอบสิทธิ์ได้ผ่านทางเว็บไซต์นี้ค่ะ ส่วนใครที่ต้องแก้ไขข้อมูลก็ให้ดำเนินการแก้ไขข้อมูลยังหน่วยรับลงทะเบียนนะคะ ใครที่ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ แก้ไขข้อมูลที่หน่วยลงทะเบียนใดก็ได้ค่ะ และอีกเรื่องนึงนะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยสำหรับการจ่ายเงินให้กับคุณผู้ชมในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศรับเงินถึง 2 เด้ง 2 รายการนะคะ เป็นการจ่ายเงินเยียวยาที่ครม.มีการอนุมัตินานถึง 6 เดือน วันที่ 21 ตุลาคมนี้จะเป็นการจ่ายเงินนะคะให้กับอสมอสสในเดือนเมษายนแล้วก็เดือนพฤษภาคมเป็นการจ่ายเงินตกเบิกเดือนละ 500 รับสูงสุดถึง 1,000 บาท จ่ายเงินเยียวยาค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิดค่ะและอีก 4 เดือนหลังนะคะ ทั่วประเทศเลยก็จะได้รับในวันที่ 28 ตุลาคม 2565 นี้เป็นระยะเวลา 4 เดือนเดือนละ 500 บาท รับสูงสุดถึง 2,000 บาท หากนำวงเงินมารวมกันกลุ่มนี้กลุ่มเดียวจะได้รับสูงสุดถึง 3,000 บาทในเดือนตุลาคมค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ